สวัสดีครับ โอ้มื้อนี้มีคลิปช็อตสิมาพาพามากิน กินอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากิน ตำซั่วขนมเส้น ข้อยซื้อขนมเส้นนำพร้อม พู้นเด้อเครื่องโล ผักบ่มี ผักเพิ่นให้มาไปซื้อเพิ่นมาซื้อตำบักหุ่งเพิ่นมาเพิ่นเลยแถมมาจุ่มหนึ่งพี่น้อง โอ้บ่ได้แวะซื้อผักมานำ บ่แวะซื้อผักเบิ่ง ผักมีนิดหน่อย กินประหยัดประยอมว่าสิว่าเด้อ <laughs> สวัสดีเนาะค่ะผมมามามากินตำบักหุ่งนำข้อยสิแซ่บบ่มื้อนี้ผักบ่มีนะ ผักบ่มีมันสิแซ่บบ่เจ้าว่า ผักบ่มีสิแซ่บบ่ผักบ่มีสิแซ่บบ่ มามาอย่าเว้าหลายยายห่าง ข้อยก็อยากกินตั่ว เนาะ เอาคำใหญ่ๆคำโตขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะเด้อ คำใหญ่คำโตเด้อพี่น้อง อืม อืม คำใหญ่คำโต ได้มัดผมบ่เป็นหยังดอกเนาะ ซื้อเพิ่นมา มันก็จะมีบักเขือมันใส่นำกินบักเขือกับบ่ ขนมเส้นกินหลายแรงย้านบ่ย้านบ่ กินคำใหญ่แรงย้านบ่ได้คำใหญ่คำโต <laughs> น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ เผ็ดจักหน่อย ขนาดบอกเอาเผ็ดหน่อยเลย ระบุเม็ดพริกพร้อม สิบอกเม็ดพริกเจ้าก็สิว่าโอ๊ยกินบ่เผ็ดให้สิว่า <laughs> ก็เลยบ่บอกเลย เลยบ่บอกว่ากินจักเม็ดเลยว่า เบิ่งจากสีสีส้มตำก็พอสีตำบักหุ่งก็พอแล้ว ตำซั่วแล้วช่วยตำซั่วแล้วยังเอาขนมเส้นมากินนำเด้อ กินบ่เป็นนำเพิ่นอีกะปู กินเป็นแต่ตำบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เป็นคนมักกินขนมเส้นหลาย หลาย อั่น อิหยังเกาะ หลายกว่าเครื่อง หลายกว่าเครื่อง เน้นขนมเส้น เน้นขนมเส้นเลย น้ำเพิ่นตำนัวแล้วนะ ก็เลยเอาขนมเส้นมาใส่นำ อื้อ หรือว่าจะบ่กินผัก กินเนาะพี่น้อง ขนมเส้นครึ่งโลพี่น้อง กินจั่งซี้แล้วมันจั่งแซ่บ เทื่อละครึ่งโลเทื่อละโลแล้วมันแซ่บ <laughs> ขนมเส้นมันกินง่าย กินคราวเดียวก็เบิดพี่น้อง กินตำบักหุ่งแล้วก็อยากกินขนมเส้นน้ำยาเนาะ น้ำยาป่าบ่ซั้นน้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำยาป่า น้ำยา ขนมเส้นน้ำยาก๋วยเตี๋ยว ช่องข้อยพาได้กินผัดกะเพราอยู่ ผัดกะเพราถาด บ่ค่อยบอกเผ็ดน้อยเด้อพี่น้อง ระบุเม็ดพริกบ่แต่บ่บอก ยังเผ็ดอยู่ ตำแซ่บตำแซ่บตำนัวอยู่ ตำบักหุ่งมันก็นัวแหล้ว อีสานก็ต้องนัวนำแหมเนาะ เค็มนำ แต่ข้อยบ่ได้เค็มปานนั้น เอานัว เอานัว อื้อหือ แซ่บขนาด แซ่บขนาด แซ่บอีหลีจั่งซี้ ตำบักหุ่งก็เผ็ดแหน่จั่งซี้มันแม่นเนาะ ผมคือหางหมา ผมคือหางหมาผมบ่บ่สะดวก สลวยสลวยบ่แม่นสลัวสลัวมันไฟ <laughs> อือ ขนมเส้น ผักบุ้งบ่ค่อยกินปานใดแต่หมดอยู่นี่มันมีน้อยน้อยมักกินสลัดมากกว่าพี่น้องผักผัก ผักกรอบแหม อ่าผักกรอบ ผักสลัดผัก อิหยังอะผักกาดขาวเนาะ อือซื้อก็ได้คันอายุทิ่มมันจะจำจิ้มตาอยู่ มันจะทิ่มตาอยู่นะมันจะจิ้มตาเขาด้วย <laughs> บอกบ่ถือจะจิ้มตาทิ่มตาอยู่ <laughs> มันจะจิ้มตาอยู่พอ ขนมเส้นหมดก็ได้เวลา ล่ำลา จบคลิปซั้นตั่ว มันเผ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง เผ็ดจักหน่อยอะแซ่บพอได้ซีด พอได้ซีดปากแม่นบ่ซีดซีด พอได้ซีดพอน้ำตาน้ำหูน้ำตาเล็ด โอ้ มันบ่ได้เผ็ดหลายปานนั้นดอกพี่น้องแต่มันรู้สึกเผ็ดนี่ล่ะ ผักบุ้งกรอบกรอบ นัว ขนมเส้นมาใส่แล้วมันนัวคัก ขนมเส้นเครื่องโลอิ่มบ่อิ่มก็ลองเบิ่ง <laughs> อืมผักบุ้งกรอบขนาด ว่าเอาแล้วพี่น้อง พอได้เสร็จ <laughs> พอได้เสร็จว่าซั่น พอได้ซีด พอได้อิ่มมา จุกเลยว่าซั่น กินน้ำเลยพี่น้องอ่า กินน้ำก่อน อีหยังก็ซื้อเพิ่นมาดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยกินเผ็ดบ่ค่อยได้แต่ว่าเขาก็มักกินแซ่บพี่น้อง อาหารคนอีสานขาดบ่ได้จ้ะ ทุกนี้ตำบักหุ่งของทุกภาคทุกภาคกินได้หมดทุกคนแซ่บ อีสานนี่แฮ่งคัก ขาดตำบักหุ่งบ่ได้ดอกแต่ละคาบ มันบ่แซ่บ <laughs> กินข้าวแล้วมันสิบ่แซ่บ เพราะมันบ่มีตำบักหุ่ง เอาล่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งตำซั่วขนมเส้น กินพอได้ซีด ซีดอีหลี เอามักกะไลถึกใจก็แชร์ครับขออนุญาต ยืมคำเพิ่นมาเว้านำเด้อ ครับผมของคุณบ่าวเฒ่าเนาะทุกท่านที่เพิ่นกินโชว์แล้วล่ะพี่น้อง มักกะไลถึกใจก็แชร์ของช่องอีพีระดาได้จ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย โอ้ซีดเนาะพี่น้องมันซีด พอได้ซีด